สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่คลิปแบบ Pick a Card นะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันในหัวข้อที่ว่าคำใบ้เกี่ยวกับเนื้อคู่ของคุณนะคะ เขาจะเป็นแบบไหนมีลักษณะอย่างไรนะจ๊ะมาจากวันนี้เราจะมาเปิดพลังงานของพวกคุณกันดูค่ะ ก็มีไพ่ทั้งหมด 3 กองนะคะ 3 สำรับให้เลือกนะจ๊ะ เริ่มตั้งแต่ทางซ้ายมือสุดนะคะ เป็นกองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 ค่ะ เลือกสำรับเลือกกองที่เราชอบได้เลยนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูเฉลยพร้อมมาทีละกองค่ะไป สำหรับคนที่เลือกกองแรกนะคะ มาดูกันเลยจ้า น้องยูนิคอร์นนะคะสำหรับยูนิคอร์น เนื้อคู่ของคุณนะคะ จะมีลักษณะแบบใดคำใบ้เกี่ยวกับเนื้อคู่ของคุณจ้ามาดูกันเลย โอ้โหสำหรับคนกองนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่า เนื้อคู่ของคุณเนี่ยนะคะมีความเป็นไปได้ว่าเป็นคนเก่าๆเก่าในที่นี้นะคะ ถ้าไม่ใช่เป็นคู่ที่ติดตามกันมาตั้งแต่อดีตนะคะ ก็จะเป็นคู่ในปัจจุบันนี่แหละที่เคยคบกันเคยคุยกันแล้วมีเหตุทำให้ต้องห่างหายกันไปดวงชะตานะคะ ก็จะพัดนำพาให้คุณและเขาเนี่ยนะคะ กลับมาได้สมหวังกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองจ้าทีนี้นะคะ เรามาดูลักษณะของเขากันนะคะเพื่อจะคุ้นๆบ้างอะเนาะสำหรับลักษณะของเขานะคะ ก็อาจจะเป็นคนที่ใจร้อนนะคะ อารมณ์ร้อนมุทะลุนิดนึง ไม่กลัวเกรงกับอะไรทั้งสิ้นเลยเป็นคนลุยๆนะจ๊ะ ทำงานเกี่ยวกับตำรวจทหารอะไรแบบนี้ได้ทำงานสายลุยๆอะไรแบบนี้ค่ะได้นะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงนิดนึงบางครั้งคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเหมือนไม่เข้าถึงเขาเท่าไหร่อะไรเงี้ยเหมือนไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรมีอะไรแล้วเหมือนเขาจะไม่พูดจะเก็บไว้ในใจเป็นคนลึกลับอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงโลกส่วนตัวสูงนะคะ เป็นคนที่เรียบๆนะคะเรียบๆง่ายๆสบายๆนะคะแต่ว่าก็เป็นคนที่ทำงานเก่งแล้วก็หาเงินเก่งที่สุดคนนึงนะคะอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์ทางด้านการเงินอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะได้หมดนะนั่นแหละค่ะ จะเป็นคนที่ ดูเรียบๆนะคะเรียบๆอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยนิดนึง ดูดีน่ามีความรู้สึกว่ามีความดูดีระดับหนึ่งอะไรเงี้ย ร่างกายนะคะก็ค่อนข้างจะสภาพเขาเรียกไม่ใช่สภาพเขาเรียกว่าบุคลิกภายนอกอะไรอย่างงี้นะคะก็จะเป็นคนที่สันทัดอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงสันทัดดูกระฉับกระเฉง ดูปราดเปรียวอะไรอย่างเงี้ยหุ่นพอดีพอดีไม่อ้วนมากไม่ผอมมากจ้า แล้วนี่นะคะก็คือลักษณะนะคะคำใบ้เกี่ยวกับเนื้อคู่ของคุณนั่นเองจ้ะเดี๋ยวเราไปต่อที่คนที่เลือกกองที่2เลยค่ะไป มาจ้าคนที่เลือกกองที่2นะคะสำหรับนี้นะมาดูกันเลย คำใบ้เกี่ยวกับเนื้อคู่ของคุณนะคะ ลักษณะจะเป็นแบบใดโอ้โหคนคนนี้นะคะ มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนช้าๆหน่อยเป็นคนที่ค่อนข้างอบอุ่นนิดนึงคิดถึงเรื่องงานเรื่องการอะไรเงี้ยเป็นหลักเลยในชีวิตเขาอาจจะเป็นคนที่มีอายุนิดนึงเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะมีประสบการณ์ชีวิตประสบการณ์ทำงานเยอะนะคะ เป็นคนที่อาจจะสำเร็จ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วระดับหนึ่งอะไรเงี้ยแต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนไหวง่ายนะคะ เสียใจต่อคำพูดหรือสิ่งอะไรที่แบบว่ามากระทบจากภายนอกได้ง่ายนะคะเหมือนกันมีความอ่อนไหวทางด้านจิตใจเป็นคน อารมณ์เหมือนก็จะเป็นศิลปินเลยแหละอารมณ์ศิลปินเป็นคนแบบว่า ถ้าเกิดว่าคุณได้เจอเขานะคะได้คบกับคนคนนี้คุณจะต้องระวังในเรื่องของคำพูดแล้วก็การกระทำเป็นอย่างมากเลยนะคะถ้ามีเรื่องขัดแย้งหรือมีเรื่องทะเลาะกันอะไรเงี้ยเขาจะแบบว่า จะเงียบจะเป็นคนที่เงียบไม่อาจจะไม่โต้เถียงหรือว่า มีการขัดแย้ง ออกไปอะไรเงี้ยกับคุณแต่เขาจะเป็นคนเหมือนเก็บอะไรอย่างเงี้ยเก็บอยู่ในใจนะคะเสียใจอยู่คนเดียวคิดมากอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ อาจจะ เสี่ยงต่อการที่จะเป็นโรคซึมเศร้าเพราะฉะนั้นถ้าวันหนึ่งคุณได้เจอกับคนคนนี้นะคะคุณอาจจะต้องระวังในการกระทำและคำพูดอะไรอย่างงี้นิดนึงเป็นครูอาจารย์ได้นะคะเป็นคนที่เหมือนกับว่า มีหน้าที่การงานของเขาเนี่ยจะมีความสำคัญต่อคนหมู่มากอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะเป็นที่ปรึกษาเป็นครูเป็นอาจารย์อะไรแบบนี้ได้เป็นที่เคารพของเพื่อนร่วมงานของผู้ที่ร่วมงานกับเขาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ในรูปลักษณ์ลักษณะภายนอกของเขาเนี่ยนะคะเป็นคนดูภูมิฐานเนี่ยนิดนึงดูภูมิฐานดูเป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างอบอุ่นอะไรเงี้ยแล้วอาจจะมีอายุมากกว่าคุณอย่างเงี้ยเป็นต้น ร่างกายรูปร่างนะคะอาจจะเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรนะ กำยำหน่อยอะกำยำอวบๆมันก็ไม่เชิงอวบแต่มันจะเหมือนกับผู้ เป็นคนที่ถ้าเป็นผู้ชายแล้วกันถ้าเกิดว่าคุณคนที่เข้ามาดูนะคะคุณถามถึงผู้ชายอะไรอย่างนี้นะเขาก็จะเป็นคนที่เหมือนกับว่ารูปร่างกำยำท้วมๆอะไรแบบนี้นิดนึงเป็นคนแบบปึกๆอ่ะหนาๆปึกๆอะไรเงี้ยน่าจะนึกออกเนาะน่าจะเข้าใจถ้าเป็นผู้หญิงนะคะก็จะเป็นผู้หญิงที่ดูมีน้ำมีนวลอะไรแบบนี้นิดนึงมีเนื้อมีหนังหน่อย และนี่นะคะก็คือคำใบ้ลักษณะเกี่ยวกับเนื้อคู่ของคุณนั่นเองจ้าเดี๋ยวเราไปต่อที่คนที่เลือกกองที่3นะคะไป สุดท้ายนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะสำหรับนี้นะคะเรามาดูกันเลยนะคะว่า คำใบ้เกี่ยวกับเนื้อคู่ของคนนะคะจะเป็นคนลักษณะใดนะคะ โอเคสำหรับคนคนนี้เป็นคนสำอางจ้าต้องบอกเลยเป็นคนสำอาง คุณและเขาเนี่ยนะคะเมื่อพบกันจะถูกชะตากันตั้งแต่แรกเห็นเลยทีเดียวเป็นคนจะหลงไหลกันมากนะคะพอเห็นปุ๊บอุ้ย spark ติดเลยอะไรเงี้ยหลงไหลกันมากคนคนนี้เป็นคนสำอางนิดนึงเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันสบายๆอาจมีนิสัยเด็กๆนิดนึงเป็นชาวต่างชาติได้นะคะแต่สิ่งหนึ่งคือคุณเขาจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าคุณและเขาได้มาพบกันนะถึงเวลาที่ได้มาพบมาเจอกันคุณอาจจะต้องเป็นผู้นำเขานิดนึงนะคะสำหรับคนคนนี้เพราะเขาจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่ค่อยคิดอะไรทำอะไรแบบว่าไม่มีการวางแผนคิดอยากทำอะไรทำจะเป็นคนที่ทำตามใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงแล้วก็เป็นคนที่ขาดความมั่นใจในตัวเองนะคะเป็นคนไม่ค่อยหนักแน่นจิตใจไม่หนักแน่นเท่าไหร่สำหรับคนคนนี้แล้วก็เป็นคนสำอางแต่รูปลักษณ์ภายนอกนี่ค่อนข้างสำอางอย่างที่บอกไปดูดีนะคะ เป็นคน ถ้าเกิดว่าคุณมาถามถึงผู้หญิงนะคะผู้หญิงคนนี้จะเป็นคนที่เขาได้สะโอดสะองสะโอดสะองอะไรอย่างนี้อ่อนแอนอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงนะคะ สวย เข้าใจแต่งตัวอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณมาถามถึงผู้ชายนะคะผู้ชายคนนี้ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างเนียบอะไรอย่างเงี้ยนิดนึง รูปร่างเพียวรูปร่างดีนะคะเป็นผู้ชายรูปร่างเพียว สูงผอมอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่อาจจะแบบ แต่งตัวเนี้ยบเจ้าสำอางอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเดินไปไหนแล้วอาจจะมันมีกลิ่นน้ำหอมฟุ้งอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ค่ะเนี่ยแหละค่ะก็ประมาณนี้แหละสำหรับคำใบ้นะคะเกี่ยวกับเนื้อคู่ของคุณนั่นเองจ้าคนที่เลือกกองที่3นะคะ